เวลานี้เป็นเวลากี่โมงครับพี่ภูมิครับ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มไปสั่งก้อยมาเนี่ยเอา
ว้าวว้าวว้าว
อร่อย
เราไม่อีสานจริงมานี่มานี่มานี่แม่ก็ให้
ฮะ
โอ้ถ้าอยู่อีสานที่นี่โดนโดนกระทืบนะเด็ก
เรา ไ
ไป
โอ้
ป
เล่นตั้งนานเลยเหรอ
ไม่ดีเดี๋ยวไม่ดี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 
อากินเรา
ต้อยตามสั่งครับ
อะไรนะคะอะไรนะคะ
ต้อยตามสั่งครับเขาว่ากันว่าแซ่บแซ่บครับแซ่บโพดครับ
อ่า ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมถึงต้องแนะนำมาร้านนี้อันนี้น้องฝึกงานนะคะทุกคน
ก็ที่พามาร้านนี้เพราะว่าบ้านผมอยู่แถวนี้ครับ ถ้าอยู่แถวเอกมัยไปบาร์ไปร้านเหล้าไปทองหล่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมมาที่นี่ครับป่ามาแนะนำ
ทำไมมีการลูบหลังกันแล้วกันอย่างเงี้ยเอ้ามึงใช่เหรอ จนไม่เห็นกับตา
ละเวลาลูกค้ามาลูกค้าต้องสั่งอะไรคะ
อ่า signature ของร้านจะมีเกี๊ยวกุ้งผัดพริกเกลือแล้วก็ต้มยำเกี๊ยวกุ้ง
ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านต้อยตามสั่งอาหารไทยจีน
ต้อยตามสั่งนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับปีดีสี่หก
อ่า
เวลานี้เป็นเวลากี่โมงครับพี่ภูมิครับ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มเดี๋ยวนี่คือน้ำเลียบผัดนะครับดูครับเขาสับละเอียดมากเป็นหมูสับอันนี้ไม่ได้สับมือนี่ได้สับเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลองชิมก่อนนะครับว่า
ทำทำไมทำไมพูดแบบ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมจะชิมก่อนนะครับครับ
โอเคครับชิ้นมันเริ่มเลยมันคือหมูไม่ใช่
อ่า อ่าพอสุขภาพดี
น้ำมันผักนะพี่ สุขภาพดีเอา
มันไม่ใช่
เอามาถุงนึงบ้าง
เอาถุงเดียวถุงเดียวเดี๋ยวตดเหม็นป๊อก ไม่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 
ครับ
โอครับ
มาครับดูครับ
เอาละเราเชียบ
อ่า
มันคือ
หมูสับแต่เป็นหมูสับเครื่องแน่นอนไม่ใช่หมูสับมือ
น้ำเลียบ
อ้ามเขาให้
อ่าอ่าอุ้ยบางก็ไม่ถูกที่เลย
เออ
อารูนี้
นี
อ่า
่
ไปสั่งก้อยมาเนี่ยเอา
ว้าวว้าวว้าว
ตัวจริงตัวจริง
จนไม่เห็นกับตา จนใจ
เออ
เดี๋ยวนี้เขามีเพลง
พอละพอละพอละสั่งไป
ไม่แห้งนะ
อ่าไม่แห้ง
ไม่เค็ม
ไม่เค็มด้วย
ไม่อร่อย
เฮ้ย
ไม่แดกแล้ว
ไม่แดกดีกว่าเฮ้ยยังได้อยู่พี่ยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เลย
ไปกลับบ้าน
อะไรอะไรอะไร
หมายถึง
นี่คือตอนเที่ยงคืนคุณจะกินเอ่อก้อยดิบอย่างนี้เหรอ
โอ้โหอันนี้คือถึงเลย
ตัวมันมาไปอืม
โอ้โห
เออเอ้ยได้ไหมได้ไหม
อืม อร่อยแม่งใส่เลือดเยอะอร่อย
อ่าเราไม่อีสานจริงมานี่มานี่มานี่
ฮะ อ่ะไหนดิ
โอ้ย
ได้พี่
เราเคยอยู่อีสานไหม้
โอ
เคยครับ
เคยใช่ไหมเราต้องรู้ใช่ไหม
โอ้ย
นี่
แบะแบะแบะ
เดี๋ยว
แบะคาง
แบะ
แล้วก็แมะก็ให้
โอ้ถ้าอยู่อีสานที่นี่โดนโดนกระทืบนะเด็ก
เรา
หลายคน
หลาย
อ่ะ
หลาย
คน
หลายคน
คน
เรามาปุ๊บใช่ไหม
ทำอะไรพี่
ปั๊บ
อ้าว
อ้ามอ่า
โอ้ ย
อร่อยใช่ไหมรสชาติมันเป็นยังไงไหนบอกพี่สิ
พูดมึงพูดมึงอร่อยจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
อร่อยใช่ไหมมันมันแซ่บใช่ไหม
ไม่ใช่ก้อยนะ
มือ
มือเฮียนี่
มือมึงอะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆมาบเขาให้
โอ้นี่นี่นี่ดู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 
แล้วคำนี้ก็เอาเข้าไปที่
นี่ ไป
โอ้
มึงเล่นตั้งนานเลยเหรอ
ไม่ดีเลยไม่ดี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 
เออดีอ่ะกินเรา
โอ้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยยังยังยังก็ก็ ไม่ใช่
คนมันลดความอ้วนเดี๋ยวมันจะอ้วนกันไป
เออ
นี่คือเกี๊ยวกุ้งผัดพริกเกลือครับ
เกี๊ยวกุ้งผัดพริกเกลือเกิดมาบนโลกใบนี้ยี่สิบเก้าปีไม่เคยกินเลย
ว้าว
โอ้ยยิบ
โอ
โอ้
ยกรอบจริง
้
ยัง
อ่า อ่า
อ
โอ้ย
ร่อย
กรอบ
ไม่รู้
ไม่รู้เสียง
ไม่รู้ว่าเสียง
เฮ้ยอร่อย ต้มยำเกี๊ยวครับผมนี่ แล้ว ชิมลองลอง
ไม่ต้องทำ
อ่า
กุ้งแบบแน่นๆ
พี่บอกว่าเกี๊ยวเกี๊ยวหมูครับ